ไหนเขาสะ <laughs>
จ้าหอดเงา
ทุกปี ทุกปีเจ้าได้บ่
ได้
ได้เก็บกินไหม
ได้ตรงนี้
เบิ่งพี่น้องเขาเจ้าสะสายยายางเบิ่ง อันนี้สวนยางยายผู้นี้ดิ นี่ข้างสวนยาง แต่ว่าเจ้าของเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งเขาเจ้าสะพู้นน่ะ สิพาเบิ่งเด้อ พู้น นี่คือไม่ใช่เจ้าของสวนนะ สะน่ะ แต่ว่าเขาเจ้าน่าสิได้อยู่เขาเจ้าสะปาน
มีบ้านเขาจะสร้าง
โคนต้นยางยังซะ โคนต้นยาง อย่างเงี้ยก็ซะ หุ่นน่ะ
เฮ็ดอันนั้นมันเกิดหลายเลยนะ
พระเจ้าก็หูว่ามันมี สงสัย
อยากคือ
ขนาดเจ้าของสวนเขายังไม่รู้เลย แปลกนะทุกคน
มันหก เฮ็ดยังแบบเฮ็ดทานนะเกิดหลายหลาย
นี่ขั้นแท่หน้านี่ เกิดว่าเรียกพระเจ้าวาตะกี้ สมัยที่ยังไม่มีใครมาเก็บมั่วซั่วนะ เพราะว่านี่มันเป็นสวนยางเห็นไหมทุกคน
ต้นยางหก
สวนยางที่รกมาก ออกมาสวนยางยุงเยอะมาก แต่แต่ใบสะมง
ที่แกงจะเฮ็ด
มีแล้วเฮ็ดนั่นนะแต่ว่ามาหาเพิ่ม นี่เบิ่งเขาเจ้าสะเฮ็ดเบิ่งพี่น้องคันแท้นี่มีเบิดเด้
นี่ไงเห็ด นี่ไงเห็ดเห็ดกินได้ไหมนี่
นี่ไง <laughs> เห็ดปลวก เห็ดปลวก
กินได้ไหมนี่ มาดูเขามาสะโพนเลย
เขาเจ้ามาสะเบิดพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของสวนก็คือบ่ได้กินเด้ อย่างที่บอก
มองนี้ว่าจ้องจะเกิดให้กิน เฮ้ยแมลงอะไรแมลงน้อย
อุ้ย แมงอะไร แต่เห็ดหั่งหูยเขาเจ้าสะ
ดูดิ
นี่คือเขาเจ้าหาเห็ดปวกนี่คือหาเห็ดโคน
นี่ถ้าจะสะปวกมันลงมา
ร่องรอยการเขี่ยเขี่ยจากบนลงล่างดูทุกคน
<laughs>
นี่ดู เจ้าของสวนเนี่ย คนเนี้ยไม่ได้กินนะ แต่ใครก็ไม่รู้ มาอุ้ยมันมีเชื้อมันนั่นไงเขา เขาเขาเรียกอะไรนั่นน่ะเชื้อเห็ดโคนเห็นไหมจาปวกเนี่ย
จาวปวก
ที่เกิดเขาทำจนมัน
เนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เขาทำจนมันเขาเรียกว่าอะไร กระเด็นกระดอนเห็นไหม
นี่เห็นไหม ปีหน้ามันก็บ่เกิดแล้วพี่น้องค่ะเป็นแบบนี้
เออ จริงเหรอ เอา
ไม่มันไม่เกิด
เพราะว่า
ปวกมันก็ตายหมดเนาะ
เอา
มันบ่มีเจ้ามันนะ
ต้องล้อมรั้วแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เขาขุดกะว่าไม่ให้มัน ไปต่อได้เลยอะ พูดนะคันเทนา เห็นไหมทุกคน
ที่แล้วเกิดตั้งแต่
นี่เจ้าของสวนยางคือคนนี้นะ นี่คือคันแทนารอยต่อ ดูเขาขุดเมื่อกี้อะถ้าที่เห็นนะนะ ก็เขาเรียกอะไรแตกซะไส้ยายางเบิร์ด
ที่แล้วมันเกิด
เนี่ยปีที่แล้วเขาว่ามันเกิดตรงนี้
ใช่
ปีนี้ไม่มีเลย
เพราะว่าคนคิดค่ะคนก็บ่
เขาขุดไงทุกคนเขาขุดแบบว่าขุด โพ มันก็เลยทำให้ปีถัดมามันยิ่งปี จะหนัก <laughs> น่าจะหนักเลยอะ เจ้าปวกยังกระแตกแตน
ตรงนี้ที่แล้วนี่เป็นไอ้บ้านเขานะ
ปีที่แล้วได้บานๆตรงนี้เพราะว่ามัน
ปีนี้ไม่ได้เกิด
ปีนี้ไม่ได้เกิดดูเขาเขี่ย ซาซายายัง เอาเขาเจอดอกหนึ่งหลงเหลือ
ไม่รู้มันมาจากไหนนี่พี่น้องจ๋าดู
<laughs> นี่เจอหนึ่งดอกเดินมาทั้งป่าเขาเหลือไว้ให้เจ้าของสวน
เขาเคลียร์มันลงมามาที่นี้ก็มาถมอยู่นี่
อืม
มันก็เลย
เขารีบไงเขากลัวเจ้าของสวนมาเขาก็เลยรีบเคลียร์
มันก็เลยเหลือ
รีบเคลียร์แล้วก็รีบไป ได้กินของเหลือเขาได้เดี๋ยวหนึ่งดอกแหละ ยายเอ้ย หนึ่งดอก แต่ว่าถ้าฝั่งเนี้ยมันไม่ได้ดอกใหญ่เหมือนที่ล้างหรอกทุกคนไม่เหมือนฝั่ง อำเภออื่นอำเภอนี้ดอกเล็กกระจิ้วริ้ว เนี่ยคันแทนาดินี่ เห็นไหม หมดแล้วจ้า คันแทนายาวๆแบบนี้เด้อ บ่มีแล้ว ปีหน้าไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าทุกคนเอ้ย <laughs> ปีหน้าไม่รู้เกิดหรือเปล่าสวนยางเนี่ย เจ้าปวกแตกแตนหมดเลย สมัยก่อนหากินยากแกบอก คือเดินมามากรีดยางก็ได้แล้วใช่ไหม แต่สมัยนี้ คนเขาที่จริงป่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรยายสปกเหรอแต่ก็มีโฉนดอะเนาะมันก็ถือว่าเป็น แค่แบบว่าไม่ได้ทำปลูกยางทั้งหมดเหลือไว้มันก็มีที่ให้เก็บเห็ดอยู่นะ สมัยก่อนอะมี <laughs> แต่ณปัจจุบันนี้ยากขึ้นแล้วเพราะว่าคนเข้ามาเพราะว่าป่ามันเหลือน้อยทุกคนก็ต่างคนต่างทำสวนยางทำสวนมันไม่ ไม่ได้หลงเหลือไว้เป็นป่าอะไรเงี้ยมันเหลือป่า ป่าแค่ตรงนี้ที่เดียวเนาะ ถ้าโซนถ้าโซนตำบลนี้ใช่ไหมยาย นอกจากดงตะหวานเหลือไหม ดงตะหวานเหลือบ้างไหมยาย ดงตะหวานแล้วก็ตรงนี้ ดงตะหวานมันคนละอำเภอนี่ ถ้าอำเภอนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้แหละ เฮ้ยตำบลนี้ เหลือแค่ตรงนี้แล้ว นี่เหลือป่าแค่นี้แหละ นอกนั้นก็เป็นป่ายาง ป่ามันกันไปหมด ทางอื่นก็เป็นจั่งซี้บ่พี่น้องป่าลง พื้นที่ป่ามันเหลือน้อยลงแล้ว มันหากินยากเขาก็เลย มาจากไกลๆเลยนะมาป่า มานอกนอกอำเภอ นอกตำบล แต่ก่อนเถียงนาน้อยนี่ยังมีเห็ดปวกให้กินกับคิดว่าแกก็ส่อง <laughs> แกก็ส่องทุกรอบ เถียงนาหน่อยนี่ก็มีเพิ่นว่ะ แต่ตอนนี้มันก็หายากขึ้นละ คงไม่ได้เข้าป่าแล้วนี่คือเดินกลับเลยนะทุกคน เพราะว่าไม่มีนะก็เลยไล่ไล่ขากลับแต่เท่าที่เห็น มีลุงกับป้าเขามานะทุกคนแล้วเขาก็ได้ อยู่ตรงที่ตรงนี้แหละ เขามาก่อนเรา <laughs> นะยาย นี่ก็สวนยางของแกนะเห็นไหมมันเป็นป่าที่แบบยังเหลืออยู่แค่นี้ อันน้อยนิดผืนป่าที่เหลือน้อยนิด เหลือเกิน ป่ายางก็ไม่ได้กรีดช่วงนี้แกบอกแกไม่ได้กรีด เนี่ยตรงเนี้ยเกิดหมดเลยนะทุกคน แต่เขาเอาไปก่อนเราเลยเนี่ย ป่า มุมนี้แล้วก็มุมทางนู้น ป่าเห็ดที่หลงเหลือ <laughs> ที่หลงเหลือให้เก็บ แต่ปีหน้าไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะยายเนาะ มันมันสะซ้ายไปนะแกบอกแกจะล้อมรั้วแล้วนะ <laughs> ฮะ แกจะล้อมรั้วแล้ว เนี่ย แล้วเขาก็เอาขยะมาทิ้งอย่างนี้ด้วยนะทุกคน ต้องติดป้ายไหมเนี่ย เนี่ยขยงขยะเอามาทิ้งเต็มไปหมด โอ้ย ต้องติดป้ายว่าห้ามทิ้งขยะ อย่างเงี้ยเหรอยาย เนี่ยทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักติ๋วเด้อเพิ่นเพิ่นเผาแล้วมันแตก พาอยากกินมาเก็บเอาเด้อ ผักเม็กว่าไม่ใช่ผักติ้วผักติ้วก็มีแต่ว่าผักเม็กผักเม็กก็มีงามขนาด เอาไปกินกับปนป่า โอ้ย ยุงทำไมมันเยอะแท้ แต่จะพาไปดูผักเม็กไม่ได้เห็ดก็พาไปดูผักเม็กเนาะ ยุงกระไรครับ ใครมาป่าควรฉีดอะไรหน่อยนะเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออก ป่า แต่ปีหน้ายังคงเป็นป่าอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้หรือเขาจะเผา <laughs>
ทีนี้รัฐบาลกำลังปรับโควิดเข้า
เดี๋ยวจะพาไปบังคับเมก
อยากให้ผักเม็กอย่างนี้
ยายกินน้ำได้นะเด็กนั้น
มีคนดูหรือเปล่า
มีอยู่ เก่าคน มา ผู้ใดอยากไปเบิ่งผักเมกจ้า สิพาไปเบิ่งสิพาไปเก็บผักเมกได้บ่เนี่ย ผักเม็กมันอยู่ตรงนี้ยายขอไปถ่ายก่อน ผักเม็ก หูจ้าผักเม็กบ่ เนี่ยเต็มเลยยายทำไมมันเป็นผักเม็กใส่ไอ้นี่เหรอ นี่ ป่ามันโดนเผาผักเม็กมันก็เลยขึ้นมาเห็นไหมทุกคน ผู้ใดอยากกินผักเม็กมาเด้อเมื่อกี้งามขนาดที่มันบอกโอ้ย นี่ นี่เด้ผักเม็กอ่อนๆ จะเก็บไหม จะเก็บไปแล้วกันเอาตัวนู้นดีกว่ามันงาม โอ้ยอันนี้มันแก่แล้ว เอาอันใหม่ ยายรอนั่นแหละเดี๋ยวไปละ ขอเก็บนิดเดียว ผักเม็กทำไมเป็นสองสีคะ
ขาวอร่อย
เอาแล้วสีแดงของยายจิตที่เอาไปอ่ะเว้ยนี่อ่อนเอานี้ดีกว่า นี่งามๆเลย มันโดนตัด มันโดนเผาอ่ะ มันก็เลยงาม นี่ผักเม็ก เอาไปกินก็ปนมีรสชาติฝาดฝาดเปรี้ยวๆนะคะ มากินผักปลาเหมือน
แกงเห็ดที่ที่ที่
เพิ่นมีเห็ดอยู่ เพิ่นว่า นี่ผักติ้วพี่น้อง ผู้ใดอยากกินผักติ้ว <laughs> มาเก็บเด้อนี่อ่อนๆนี่ไฟไหม้นี่ โอ้ยเบาพีช sorry ขอโทษ <laughs> ผักเมกผักเมกโอ้ยเบาพีชเบาถืออ่อนทีเด้นี่ หอมหอม มัน ข่อยได้ความรู้สึกข่อยรู้สึกว่ามันเหมือนแอปเปิล ฮะ ตาไปเบิ่งเฮ็ดเผิงพนายางมันเก็บผักติ๋วกับเฮ็ดผักเฮ็ดเผิงบัดนี้โอ้ย อืม นายยาย เนี่ยอนาคตเขาบอกว่ามันจะเกิดป่านี้มันมันเผาอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ใครเผาอ่ะ <laughs> นี่มันจะเกิดเหตุเพิ่มเพิ่นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาย ยาย เขาบอกว่ามันจะเกิดเหตุอะทุกคนป่านี้น่ะ ป่าเดียว ป่าเดียว
นั่นไงดอกกระติ๊ดรีบก็ดีเอาไปแกง
เห็ดอะไรนะเห็ดเพิ่งบ่
ก็เพิ่งสะอาด
นั่นไงเห็นบ่
เล็ก
ทางอื่นเห็ดมาไกล
ๆเจ็บดี
เอาเก็บขี้เกียจ
เก็บ
ขี้เกียจเก็บมันมีดอกเดียวไง
นี่ไงสวยงามนะคะสวยงามปกติแถวนี้จะเกิดหลายเลยนะเฮ็ดเผิงเลย
แต่ทำไมมันไม่เกิดแล้วอะ
เกิดเดี๋ยวมันก็เกิดนี่มันเพิ่งเริ่มเกิด
หรือมันไม่ใช่ช่วงมันบ่
อืมเดี๋ยวมันเกิด
เห็ดเผิงยังนะยายนี่
เฮ็ดเผิงสาบ
เห็ดเผิงสาด ป่า
เห็นที่ก่อน
ป่าเล็กๆของเขามีเห็ด แต่ว่าอนาคตเอาเสือเห็ดมาเทดีบ่มันสูญพันธุ์ดีไร
บ่เพิ่นเก็บเบิดคือกั
<laughs> เอามาเท เอามาเทเชื้อเห็ดมาเทเดี๋ยวก็ไม่ได้กิน ไปเอาได้แค่นี้ละผักผักเม็ก นี่เด้อไผอยากกินก็มาเก็บเด้ออยู่ไผอยู่ไกลๆนี่ ผู้ใดล่ะหูอยู่ตัว เห็นโปรไฟล์เขาก็หูตัวมันอยู่แถวใด <laughs> นี่ผักเม็ก กินเด้ออีแม่ยังกินเลยแม่แล้วไปขุดอันไปปลูกพุ่นเด้อพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันแตกหน่อแตกกอ ไปกลับแล้วนะคะทุกคนบายบายถ้าไปเก็บอีกเด้อสิไล่อีกเด้อจ้า